สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เปิดประสบการณ์
สวัสดีครับ
ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง
กับหลักทรัพย์บัวหลวงอ่า
ท่านที่ยังไม่เคยเทรดตัว ดี ดับเบิลยู นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกัน
เราจะวางกลยุทธ์ ดี ดับเบิลยู เนี่ยเราก็ต้องดูหุ้นตัวแม่ก่อน
ถัดมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์ผล
เวลาคุณเห็นเซ็ตห้าสิบขึ้นหรือลงเนี่ยมันไม่ได้ตีความว่าดีหรือแย่หรือแพงหรือถูกเสมอไป
ลุยไปกับ ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง Master จะมีหรือกระทิงก็ซิ่งได้ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยพี่จอยฝากที่หน้าไว้ดูแลคุณผู้ชม หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นคลิปกันไปแล้วนะคะ กับโครงการ ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง Master สองพันสิบหก ต้องบอกเลยนะคะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่หลักทรัพย์บัวหลวงนั้นเปิดอบรมการลงทุนใน ดี ดับเบิลยู นะคะ เรียกว่าเป็นการลงทุนเชิงลึก เรียนรู้กันแบบจัดเต็มค่ะ เรียนรู้ผ่านหลักสูตรออนไลน์นะคะ กับวิทยากรเรียกว่าฮอตสุดๆเลยกับพี่หยง Freedom Trader นั่นเองนะคะ นอกจากเรียนรู้หลักสูตรออนไลน์กันแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์ที่หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเขาเตรียมพร้อมไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะยังมีการเวิร์กช็อปนะคะ ดี ดับเบิลยู Workshop แล้วก็ตามดู Technical Day นะคะ ตั้งแต่ตั้งกราฟกันเลยว่า เอ๊ะ เวลาเขาจะตั้งกราฟทำกำไรกันเนี่ยเขาตั้งกันยังไงดูจังหวะแบบไหน และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่เข้าร่วมอบรม ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง Master สองพันสิบหก ในรอบนี้นะคะ จะสามารถติดตาม Live Trade Show ค่ะ กับทีมงานกูรู ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง ของหลักทรัพย์บัวหลวงกับพี่หยงนะคะว่าในสถานการณ์จริงๆเนี่ยเขามีจังหวะในการเทรด ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง กันอย่างไรบ้าง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้ว จะมีที่ไหนจัดให้คุณได้เท่าหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการเรียนรู้ รู้จริงกับสนามจริง เพราะว่างานนี้เนี่ยนะคะ มีค่าสมัคร สี่พัน บาทก็จริง แต่ว่าคุณจะได้รับไปเลย ดี ดับเบิลยู Call Put สินค้าอิง เซ็ต ห้าสิบ มูลค่า สองพัน บาท เอาไปประเดิมในพอร์ตนะคะ แล้วก็เรียนรู้เทรดจริงไปพร้อมๆ กับบรรดากูรู ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง ของหลักทรัพย์บัวหลวง แล้วมาดูกันนะคะว่า ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่ง ที่บอกว่าใช้เงินเล็กงัดเงินใหญ่ได้ แล้วก็ทำกำไรได้ทั้งภาวะตลาดกระทิง แล้วก็ภาวะตลาดหมีเนี่ยมันจะมีวิธีการทำกำไรกันอย่างไร ใครอยากอบรม อยากเรียนรู้รีบๆเลยนะคะ สิบสาม พฤษภาคมนี้เท่านั้น ใครอยากสมัครเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อินเวสเมนต์สเตชัน นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหยุดยาวสงกรานต์กันมาเราต้องกลับมาเริ่มต้นตั้งกลยุทธ์กันใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินประโยคที่ว่า Sell in May and go away คือฝรั่งเนี่ยเขาซื้อมาอย่างต่อเนื่อง แต่พอช่วงพฤษภาปุ๊บเขาจะขายทิ้งเพื่อทำกำไร จังหวะแบบนี้ก่อนที่จะเข้าเดือนพฤษภาและเขาจะเกิดอาการแบบนี้กัน เราจะใช้กลยุทธ์แบบไหนกันดี วันนี้ สาม หนุ่มเตรียมข้อมูลดีๆมาฝากกันแล้วไปติดตามกันได้ในช่วงของรวย Special ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Signal ช่วง
รวย Special ครับ
ใครฟังรายการของเราตอนนี้ต้องรวยใช่ไหมคุณปิ๊ก
สมชื่อรายการซิอ่าเพราะว่านอกจากรอบรู้วิเคราะห์เรายังแยกแยะประเด็นเพื่อให้ท่านรวยอ่า
อ่า เรายังหาข้อมูลมาสนับสนุนการลงทุนของท่านด้วยนะ
อ่าวันนี้สัปดาห์นี้ก็ช่วงสงกรานต์นะพี่เอกนะ
นะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โห
โอ้หลายคนนี่อยู่บ้านสบาย
แต่จริงๆเนี่ยในหลักการหลักการหนึ่งคนถามกันเยอะช่วงนี้
วันหยุดยาว อืม
ๆครับ
เขาบอกว่าช่วงเมษาก็ต้องพฤษภาใช่ไหมคุณปิ๊ก
เดือนหน้าแล้วสิ
อ่ามันมีคำกล่าวสำหรับนักลงทุนชอบติดปาก
อ่า ว่า
Sell in May
อ๋อ Sell in May and go away อ่
go away ช่วงพฤษ
อืม
า
ภาคุณปิ๊กทำอะไร
ช่วงพฤษภาเหรอ ช่วงนั้นก็ประมาณยังปลายๆหน้าร้อนนะ
อ่
ครับ
ลมก็น่าจะยังมีอยู่
า
ก็นั่งกินลม
เอ้ยเหรอ อ่ะเอามาดูคำกล่าวนี้จริงหรือไม่จริง
อ่า
ครับ
เอาคุณปิ๊กเอาอะไรมาให้ดู
อ้าวก็นี่เป็น return รายเดือน
อ่า
ของเอส
อืม
แอนด์ พี ห้าร้อย
จริงๆคำว่า Sell in May and go away เนี่ยมันเกิดที่ดาวโจนส์ก่อนนะฮะ
ครับ อ่าคือเขาเอาประวัติมาแต่จริงๆนะประวัติเขานานนะสี่ห้าสิบปีแต่นี่ผมทำก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่า
อ๋อครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่เมย์เป็นต้นไปเนี่ยนะ เขาว่าไม่ใช่เมย์อย่างเดียว go away นี่คือ go ไปไกลเลยนะแล้วมาเจอกันอีกทีประมาณตุลา
ปลายปี
มาเจออีกทีตุลาก็จะเห็นว่า
นะครับ โดยหลักการนี่คือ sell May กลับ มา November แถวๆนี้ October November
Sell May อ่ากลับมาโน่น October
October
October อ่าก็จะเห็นว่าเฮ้ย
November
return ของตลาด เอส แอนด์ พี เนี่ยปลายปีดี
อืม
ต้นก็พอไปได้แต่ช่วงกลางๆเนี่ยประมาณสักคิว
หายไป
สองคิว สาม return จะหายไป
อ๋อ ครับ
อืม
อันนี้ average เนี่ยรายเดือนในช่วงตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก return นะ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แต่จะเป็นช่วงเนี่ยประมาณตั้งแต่เมษเป็นต้นไปเนี่ยจะติดลบนะ
ซบซบเซาเลย
อืม
เออซบเซาติดลบเรามาดูบ้านเราบ้างไหม
ครับ
อ่าดูบ้านเราหน่อย
อ่าของบ้านเราฮะ สไลด์หนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเซตเหมือนกันนะ
เปรียบเทียบแบบเดียวกันกับ
นี่
เอส แอนด์พี
คล้ายๆกันเลยนะฮะ
คล้ายๆอ่าแต่นี่
น่าช่วงนี้
April May เราติดลบเลย
อ่า
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าบางเบาติดลบ return ก็นิดๆหน่อยๆ
กลับมาอีกทีก็
ครับ
October เลย
October แล้วก็มาอีกที ต้นปี Jan
อืม
นะครับ
นะ
คล้ายๆกันเลยนะรูปแบบ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลยทีนี้ขอดูกราฟเซตเลยดีกว่า
อืม
เออ
อันนี้ผมทำกราฟมาให้ดู
โอ้โหครับ
ของบ้านเรานะ
ของบ้านเราย้อนหลังไปปี สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นภาพวีคนะ
อ่า
อืม
ครับผมเป็นไงบ้างอ่ะในเมแต่ละเดือนแต่ละปี
โอ้โห เมษสองพันสิบสอง ลงไหมคุณปิ๊ก
พรึบนี่ก็ลงมาสิปีหนึ่งสอง
เมษสองพันสิบสามล่ะ
ก็พรึบมึงโอ้โหมีสัญญาณ sell ด้วยพรึบลงมา
เมษสองพันสิบสี่
พรึบนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
อ่า
เมษสองพันสิบห้า
ไหนสิบห้าก็สไลด์เลยอ่าสไลด์เลย
สองพันสิบหก
และสิบหกกับคุณปิ๊ก
สิบหกนี่ยัง ถ้าจะลงหรือไม่ลงนะถ้าเดือนจูนถึงเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยผมจะบอกได้ว่ามันลงหรือไม่ลง
มันผ่านไปแล้วสิ
อ้าวก็ นี่ชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ผ่านไปแล้วถึงจะเห็น
แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงไง
ถึงจะเห็นนะ
ครับ
อ่าแต่ว่านี่สี่ห้าปีที่คุณเนททำมานี่ก็
ใช่แต่จริงๆเนี่ย จะเห็นภาพชัดนะ
เออ
ว่าเป็นยังไงนะนะครับ
ไปในทางลงมากกว่านะ
ถูกต้องแต่จริงใน
อืม
อ่า
หลักการของเทคนิคเนี่ยพี่เอกสอนอยู่ใช่ไหมทฤษฎี
ครับ ใช่
ครับ
เทคนิคเขาบอกว่า
ครับ
history ต้อง repeat itself ใช่ไหม
ใช่นี่จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นสถิติที่ผ่านมานะครับว่า
อืม
อืม
จะเป็นดูจากตลาด เอส แอนด์ พี นะครับตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับสถิติย้อนหลังหลายๆปีเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ถือว่าเดือนเมษเป็นเดือนที่ต้องระวังเลย
ครับ ต้องระมัดระวัง
ต้องระวัง
ใช่ครับ
ต้องระมัดระวังแล้วเป็น period ยาวเลยนะ
ถูกต้องครับ
ไหลยาวเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยถ้าตามตามที่เขาว่าเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูร้อนไง
ครับ
อืม
พอช่วงฤดูร้อนแล้วเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย มันชะลอ
ชะลอ
อืม
คนไปพักร้อนกันอะไรกันเออ
อ่ะเพราะว่าปลายปีเนี่ยคุณปิ๊กอย่างคุณปิ๊กเนี่ยปลายปีต้องเร่งทำงานใช่ไหม
เอาละขยันเลยทำยอดไปปีอ่า
ขยันเลย หยุดไม่หยุดเลยทำแต่งาน
เออ
โอ้โหใครอย่าโทรมาฉันจะทำงานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะประเมินแล้วไง
เออ ประเมิน
อ่า
ช่วงประเมินผล
เออเพราะช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อก็ไม่ต้องทำนะ
อ่าเพราะฉะนั้นยอดขายของธุรกิจเนี่ยจะเติบโตค่อนข้างสูงในช่วง
ครับ
อ่าเพราะว่าช่วงปลายปีนี้คึกคักเพราะมันจะมีอะไรคริสต์มาสบ้างปีใหม่บ้างอะไรบ้างแล้วเป็นช่วงที่คนก็
ปลายปี อืม ขายของนะจับจ่ายใช้สอย
เออ เพราะว่าต้องสต็อกของอะไรของต่างๆนะแล้วมันก็ต่อเนื่องจนถึงต้นปีด้วยไง
อ่านะครับเพราะ ใช่พอมาถึงต้น
ครับ
อืม
ปีช่วงคิว
อ่า
หนึ่ง ก็จะเริ่มออกงบของ คิว สี่ หมดแล้วของปีที่แล้วงบของปีที่แล้วก็เริ่มออกหมด
อ่า ครับ อืม
เอาบัญชงบัญชีเคลียร์กันหมดเตรียมจ่ายปันผล
ครับ อ่า
ต้นปีคนก็อาจจะไม่ค่อยทำงานค่อนข้างหนัก
ใช
อาจจะ
่
อืม
ไม่ร้ายธุรกิจเยอะ
ใช่ครับ
และอย่าง
นะครับ
คิว หนึ่ง ปีนี้อ่า
อืม
มันก็จะมาออกอีกทีก็ประมาณเนี่ยแหละ
ช่วงเมษาพฤษภานี่แหละเพราะนี้ตัวเลขรับรู้ของ
เมษาพฤษภาอ่า
คิว หนึ่ง ก็อาจจะดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ
ไม่ค่อยต่อ
คิว สี่ ปีที่แล้ว
ถูกต้องนะครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เฮ้ยสถิติมันทำมาซึ่งก็เป็นทั้ง
อ่า
อเมริกาก็เป็นไทยเรา
บ้านเรา
อ่านะครับ
ก็เป็นนะว่าช่วงประมาณสักหลัง
ให้พี่เอกวิเคราะห์หน่อยไหม
เม เออ
คืออันนี้เป็นข้อมูลณวันนี้เลยนะ
ครับ
ครับ
แล้วพี่เอกวิเคราะห์ว่า เมนี่จะเป็นยังไงพี่เอก
ดูจากเทคนิคเลย
ดูจากเทคนิค
อ่าเทคนิคเป็นยัง
นะครับ
เลยนะ
ไงอ่า
นะฮะก็ถือว่าเมื่อกี้เราเห็นสถิติไปแล้วนะครับเรามาดูรูปแบบปัจจุบันเนี่ยว่า
อืม
ตลาดที่มันเกิดรูปแบบตรงนี้นะครับดัชนี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเกิดสัญญาณอะไรบ้าง
อืม
นะครับ
อืม
สัญญาณแรกที่เราเห็นก็คือในแง่ของตลาดเนี่ยนะครับการขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าทำ high เนี่ยทดสอบ high ตรงระดับตำแหน่งเดิมเลย
ตำแหน่งเดิม
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตลาดเวลามันเคย test แล้วเนี่ยมันมีการปรับตัวลงเขาเรียกว่าเป็น
อืม
ก็แถวๆประมาณพันสี่กว่า
แนวต้านสำคัญ
พันสี่เนี่ยนะ
กว่า
ใช่เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะฮะ
อ่า
อืม
แถมท้ายด้วยในแง่ตลาดขึ้นมาสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันขึ้นไปไม่ผ่านไอ้ตรงพันสี่เนี่ย
อืม
อืม
ค่อนข้างยาก indicator ที่ตอบโจทย์ว่าตลาดมันมีพลังเนี่ยมันกลับเริ่มอ่อนแรงคือตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเริ่มลงมาแล้ว
โอ้หมดพลังหักหัวงอ
หักหัวลง
ใช่หักหัวงอลงมาเลยนะครับ
อืม
แล้วก็volume ก็ถือว่ายังชะลอตัวลงไป
ยังชะลอตัว
ครับเพราะฉะนั้น
อืม
indicator ในเชิงเทคนิคเนี่ยยังถือว่าอยู่ในภาพของเขาเรียกว่าเริ่มเห็นการปรับตัวลงหรืออ่อนแรง
อืม
อ่อนแรงลงอ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
ขึ้นหนักๆอย่างที่นักลงทุนคาดหวังก็คงไม่ได้นะ
ครับ
อ่าเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องลองดูแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าถึงเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยเดือนจูนผมดอกได้บอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขึ้นหรือลงเดือนเมษปีสองศูนย์หนึ่งหก
คุณปิ๊กนี่แม่นนะ
แม่นมากแม่น
แม่นนะเธอ
แม่นนะ
มาก
อ่ะพอดูถัดไปเมื่อเกิดภาพซื้อขายแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ก็ต้องดูว่าใครซื้อใครขายในช่วงเดือนเมษใช่ไหมคุณปิ๊ก
ครับ
ใช่
อันนี้สองพันสิบหกเมษยังไม่มาคุณปิ๊กบอกว่าต้องรอเดือนมิถุนาก่อน
อ่า
ครับ
อ่าจึงจึงจะรู้ว่าใครเป็นยังไง
แต่ดูแนวโน้มต่างชาติขายเดือนเมษาค่อนข้างหนัก
อ่า
อืม
หน่วงเหมือนกันนะ
เริ่มขายมา
อ่า
เริ่ม
แล้ว
อ่าเริ่มขายเริ่มขาย
ขายออกมาแล้วนะ นะครับพอมกราขายแล้วกุมภากลับมาซื้อ
โอ้แต่มีนาเนี่ยเขาซื้อไปเยอะนะ
อ่ามีนา
อืม
อ่า
กลับมาซื้อ
ครับ
กุมภามีนากลับมาซื้อแต่สถาบันนี่ขายมาตลอดนะแล้วก็ขายค่อน
โอ้ครับ
อืม
ข้างหนักด้วยนะ
อืมขายมาตลอด
ครับ
แล้วก็ prop trade นะครับก็คือต้นปีซื้อตอนนี้เริ่มขายแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ รายย่อยนี่รู้สึกจะตรงข้ามกับทุกคนเขาเลยนะ
มาซื้อใช่ไหมครับ
net buy อยู่เจ้าเดียวเลยตั้งแต่ April มาเนี่ยนะ
แต่เมื่อต้นปีเขาขายไปก่อนนะ
ครับ
อืม
ตอนนี้เขากลับมาซื้อใหม่คุณปิ๊ก
เออ เราก็ทำรอบ
อ่ะขอดูปีสองพันสิบห้าหน่อย
สองพันสิบห้า
แมทมาให้ดู
อ่านี่เดือนเมษอ้าวปีนี้ต่างชาติซื้อนี่สองพันสิบห้า
ซื้อแต่หลังจากนั้นนี่ขายตลอดเลยนะ
ถล่มเลยถล่มเลย
ขายมาแล้วกลับมาที่อย่างคุณปิ๊กบอกนะช่วง October กลับมาซื้อนิดนึง
อ่
อืม
แต่ปีสองพันสิบห้านี่ต่างชาติขายค่อนข้างเยอะนะครับ
า โอ้โหทั้งปีเลยนะทั้ง
ขายหมดเลยนะ
ครับ
เขาเรียกว่า Sell on May and
Go away
stay ไปไหนก็ตัวใครตัวมันเลยอ่า
โก ไปอเวเลยนะ
อ่า
นะครับก็คนที่ซื้อหลักๆก็คือสถาบันนะครับ
ครับ
ครับ
ถัดไปขอดูปีสองพันสิบสี่หน่อยเอาให้เห็น
สำหรับปีที่แล้ว
โอ้โหอันนี้ขายเย
ภาพ
โอ้โหนี่หนักแน่นเลยหนักแน่น
อะนะฮะ อืม
ขายอย่างเยอะนะ
เลย อ่า
อันนี้ในประเทศเราก็เลยต้องรับกันเต็มๆเลยนะครับ
อืมครับ
สามหมื่นห้าพันล้านนะปีหนึ่งสี่สำหรับต่างชาตินะ
นะครับอ่ะขอดูอีกปีหนึ่งสองพันสิบสามก็ขายนะ
ก็ขาย
ขายที่ติดกันเลยนะเมจูนขายติดกันเลยนะ
ครับ อืม ใช่
ก็มีรายย่อยค่อนข้างซื้อเยอะเหมือนกันกับนักทุนใน
อืม
อืม
ประเทศ
ครับ
ครับ
นะครับอ่ะ ขอดูสองพันสิบสองหน่อย
โอ้ขาย
ขายเหมือนกัน
ก็ขายเหมือนกันอ่
นี่ขายตลอดเล
อ่ะ
า
ยนะฮะ
น่าสนใจไหมคุณปิ๊ก
อืม
ก็เป็นเชิงสถิตินะว่าธรรมดาแล้วเนี่ยประมาณสัก
อ่า
คิว สอง คิว สาม ไปเนี่ยนะหน้าร้อนเป็นต้นไปนี่รู้สึกว่า ตลาดจะไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่
ครับ
อ่า return จะไม่ค่อยดี
ก็เอาคำกล่าวมาให้ดูแล้วกันเพราะว่าหลักการของเทคนิคนี่คือดูจังหวะในการลงทุนใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ครับ
พี่ ถ้าจังหวะดูไม่ดีว่าตลาดดูแล้วไม่ค่อยขึ้น
อ่า
อืม
อืม
ฟันโฟก็ไม่ค่อยเข้า
ครับ
เราก็ต้อง save ตัวเองเนาะ
ถูกต้อง
อืม
นะครับครบถ้วนไหมคุณปิ๊ก
ครับครบถ้วนครับ
นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Stock Signal ช่วง
รวย Special ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เทคนิคเตรียมตัวดีๆกันไปแล้วนะคะสำหรับฝรั่งหรือว่านักลงทุนไม่ว่าจะชาติไหนที่จะขายทำกำไรในช่วงพฤษภานี้ เราจะมีวิธีกันอย่างไร พี่ๆ รอวย Special เขามาเปิดเผยเคล็ดลับกันไว้แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้กันก่อนที่จะถึงพฤษภากันนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ สองวันทำการที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วหลายคนอาจจะตัดสินใจลดพอร์ตลงไปก่อน และเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่หลังสงกรานต์แบบนี้ เราจะใช้วิธีไหนในการจับกลยุทธ์ทำกำไรในตลาดกันดีนะคะ แน่นอนว่าเรื่องราวเยอะแยะรอเราอยู่มากมาย แต่ว่าปัจจัยไหนล่ะที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในการชี้นำที่จะทำกำไรแล้วก็เลือกหุ้นลงทุนกันได้นะคะ ช่วงหน้า Market Signal รออยู่แล้วอดใจรอแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ